เฮ้ย
ยอด
แล้วเงิน อ๋อเขาจะมาให้วันที่วันที่สิบสอง
เร็ว
เงินวันที่สิบสองมาให้
อ๋อ
ใช่
แล้วพูดแต่จริง
อันนี้เขาอยากให้รู้ว่า
มีใครบ้าง
เขาเขาลบมาเฮ้ยแล้วเงิน
ยอดเงินแปดหมื่นหกพัน แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ป้า
เหยียบแสน
เงินเกือบแสนมอบไปให้วันเกิดบอสบิ๊ก มีใครบ้าง หนังสือพลังรัก Happy Birthday บอสบิ๊ก รุ่นที่หนึ่ง สองห้าหกแปด นำทีมโดยแม่ออกค้ำนำทีมโดยพี่สุอเมริกา พี่เจนเกาหลี พร้อมแม่ออกค้ำบอสบิ๊ก ตามรายนามดังนี้
นะฮะแต่
หนึ่งเพจพออเลดี้สวีเดน
ร่วมสมทบ
ร่วมทำบุญแจกข้าวไปบ้าน เพจพอ เลดี้สวีเดน หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อยแปดสิบเก้าบาทขอเสียงปรบมือหน่อยจ้า สาธุ แม่นุชเขยลาว อันนี้ดังมากที่เนเธอร์แลนด์ที่ฮอลแลนด์ที่ยุโรป เขยลาวหนึ่งหมื่นบาท
ตัวตัว
พี่สุอเมริกา ห้าพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาท พี่เจนเกาหลี ห้าพัน แม่หยกเกาหลี สามพัน พี่ออยอังกฤษ สองพันห้าร้อย เพจพี่อุไร สองพัน พี่เจี๊ยบ สองหมื่น เอฟ ซี สารคามสองพัน
สองพัน พี่เก็บสองพัน
โอ้สองพันบ่
สองท่าน
โอ้สองพัน เอฟ ซี สารคาม สองพัน พี่ทิพย์ สองพัน น้องปุ้ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบ บาท แม่น้องแอนนี่ หนึ่งพัน โอ้แอนนี่เราเหรอ
ไม่แน่ใจ ว่าแน่ใจ
แม่นุชนอร์เวย์ หนึ่งพัน น้องบีเอ็ม หนึ่งพัน พี่พร หนึ่งพัน แม่ปอ หนึ่งพัน พี่สุรี หนึ่งพัน แม่แหม่ม หนึ่งพัน เพจมณีจัน ยายแบมแบม หนึ่งพัน แม่แอ๋ว หนึ่งพัน แม่อมร หนึ่งพัน พี่อุแปดร้อย พี่บัวใบ หกร้อยหกสิบหก บาท พี่นุต๋องแต๋ว หกร้อยห้าสิบ พี่หนูน้อย ห้าร้อยหกสิบหก บาท เพจยายอีทคณิฐา ห้าร้อยห้าสิบ อันนี้ก็เห็นบ่อยนะนี่ พี่พัชชา ห้าร้อย พี่อ้อย ห้าร้อย พี่นักข่าว ห้าร้อย คุณส้มโอ ห้าร้อย พี่พรัน พี่พรัน ห้าร้อย พี่พิมพา ห้าร้อย พี่พี่เพจ พี่แคบหมู ห้าร้อย พี่หนูนา ห้าร้อย พี่ดาว ห้าร้อย พี่เตย ห้าร้อย พี่พีท ห้าร้อย
แล้วตัวทำ
พี่ตุ๊กติ๊กห้าร้อยพี่พลอย
กันเลย
ห้าร้อย พี่แนท สี่ร้อยสี่สิบสี่ บาท พี่พิมพ์ สี่ร้อย ครูจิ๋ว ครูแจ๋ว ครูแจว แม่นุ่ม พี่นวล น้องเบียบ พี่ตาล พี่สไปซ์ พี่แดง แม่จิ แม่ออยลี่ ย่าเฟย่า น้องเชนแม่บัวออนพี่จุ๋มพี่นุกพี่ติ๊กพี่เจี๊ยบพี่ปุ้มปุ้ยพี่ออนพี่เยา รวมยอด แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท support เสื้อหกสิบห้าตัวค่าใช้จ่ายทุกบาทโดยพี่สุอเมริกาพี่เจนเกาหลีขอบคุณนะทุกๆพลังรักขอบคุณที่มาร่วม support ด้วยกันฮักแพงกอดแน่นกันไปจนโดนเด้อจ้าขอบคุณนะครับกรอบรูปนี้จะไปติดอยู่บ้าน บ้านหลังใหม่เสร็จ อันนี้คือรุ่นรุ่นแรกนะนี่ไม่เคยมีใครมาทำแบบนี้นะแบบว่าเอาเงินมารวมกันแล้วก็
รุ่นเป็นรุ่น
รายชื่อเหล่านี้จะอยู่บนผนังบ้านบอบบี้ฟินแลนด์เลยจะให้ไว้ในบ้านเลยแล้วจะจะเป็นเป็นเป็นแบบเอาไว้จดจำในวันที่แบบเราแบบ ท้อแท้เราก็มาดูคนเหล่านี้ที่เขาให้กำลังใจเราตั้งเกือบแสนนะครับ นี่นะครับโอเค